ครับ วันนี้เฮาจะมาอู้เถิงค่าวก้อมนะครับ ครับ กำว่าค่าวก้อม ท่านบ่าเดี่ยวมาก็แป๋กั๋นนั้น <laughs> กั๋นไปหลายๆ ตางนะครับ ว่าค่าวก้อมนะ เฮามาผ่อกั๋นเลยนะครับ โบราณแต๊ๆ นะ อันเปิ้นปู๊ เปิ้นเขียนค่าวนะ กั๋นแบบยาวๆ กั๋นมานะครับ แบบค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บท ค่าวอะหยัง ยาวนะครับ แต่ละบท แต่ละบทนั้นมีปุ้น 30 40 บทปุ้นนะ ก็มากว่าจะจบได้นะ มาเนี่ยมา เสร็จแล้วก็ มาเถิงระยะประมาณ 100 ปี๋ลงมาเนี่ย จ๋นเถิงประมาณ 50 ปี๋นะครับ 50 60 แต่ต๋อนสมัยผมเป๋นละอ่อนนะ ก็ได้ยินอยู่นะ ค่าวก้อมนะ บ่ก็ว่าอะไหนมา เปิ้นก็ตัดเอาค่าวยาว อันจากค่าวยาวๆ แล้วเปิ้นก็ตัดมาเป๋นก้อมๆ <laughs> เปิ้นฮ้องว่าค่าวก้อมนะ เปิ้นเอามาจ๊อยอัน เวลาเปิ้นอยากไปแอ่วสาวกั๋นนะครับ เปิ้นอยากก่อนจะขึ้นบ้าน เปิ้นก็จ๊อยกั๋นอีกสักหน่อย <laughs> เนี่ยๆ อันเนี้ยเนี่ยนะ มันเกิดมาเป๋นค่าวก้อมขึ้นมานะครับ ค่าวก้อมนะ สมัยโบราณเปิ้นบ่มีนะครับ โบราณแต๊ๆ ปู้นน่ะ มันมายุคหลังๆ นี่นะ ก่อนประมาณ 100 ปี๋ลงมาเนี่ย จ๋นเถิงประมาณ 50 ปี๋ ต๋อนตี้ผมเป๋นละอ่อนนั่นนะ นะครับ หันก่อ เปิ้นก็ยังอันอู้ค่าวก้อมอันจีบสาวกั๋นอยู่นะครับ รุ่นหลังประมาณ 2510 ลงมาแล้ว บ่ค่อยได้ยินแล้วครับ ไอ้เรื่องอันตี้เอาค่าวก้อมมาจีบสาวนี่นะ บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว ก็หันก่อ บ่มีแล้ว หันก่อ ท่านก็ฮู้ไว้แล้วนะครับ หันก่อ บ่าเดี่ยวนี้อัน ก็อิดใจ๋จะแล้วนะ อัน <laughs> ไอ้เอาค่าว 4 บาท 5 บาท บ่าเดี่ยวนี้นะ มันอัน ไปเป๋นอันค่าวขนาดก๋างกั๋นหื้อหมด <laughs> เนี่ยๆๆ ไปฟังกำคนใต้นะครับ อันโบราณเปิ้นว่าเป๋นค่าวก้อมนะครับ เถิงว่า อันก็คือก้าค่าวก้อมนี่เปิ้นเอา ก็ตัดมาเป๋นก้อมๆ จากค่าวยาวนั่นแหละมา ตัดมา 3 บาท 4 บาท 5 บาท อะหยังก็แล้วแต่นะ เปิ้นก็จ๊อยกั๋นไปมา ก่อนจะขึ้นไปนั่งบนเฮือนสาวนะ <laughs> อันนี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวก้อมนะครับ อันค่าวก้อมอันแต๊ๆ แล้วนะครับ ก็เอากั๋นบาทเดียวก็ได้นะครับ มาอย่างสาวฮับเจ๊า กี่ข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง จิกะน้อย อันนี้หันก่อ อันแม่ญิงอาจจะตอบมาสักหน่อย ก็เป๋นค่าวก้อมนะก็นะ คนละบาท 2 บาท หรือจะต่อแถมหน่อยก็ได้นะ มาเป๋นต่อแถมบาท 2 บาท 3 นะ บาท 2 หันก่อ สาวฮับเจ๊า กี่ข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง กี่จิ๊นไก่น้อย แม่ญิงอาจจะตอบมาแถมสักหน่อยนะ ตั๋วน้องหนอ อันบ่อยากหำห้อย ตั๋วอันอ้ายเน่อ ไปเต๊อะ <laughs> อะหยังก็ว่าอย่างเงี้ย เปิ้นก็ว่ากั๋นอย่างเงี้ยนะครับ เปิ้นก็จะจีบกั๋นไปจีบกั๋นมานะ อันเนี้ย อันนี้ อันต่อบ่าก้อมนะครับ มันเป๋นค่าว ผมฮ้องว่าเป๋นค่าวกินะครับ ค่าวกิ <laughs> ได้ยินเนาะ ค่าวกิ ค่าวก้อม <laughs> โอเคนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป๋นค่าวกินะ สรุปแล้วนะครับ สรุปจากอันคนเฒ่าเปิ้นมาสมัยนี้นะครับ อันป้อครูนัน นันชัยศักดิ์นะครับ เปิ้นอายุ 87 แล้วนะครับ บ่าเดี่ยวนี้นะครับ ในอายุปัจจุบันเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นอาวุโสของอันนักค่าวโบราณมานะครับ เปิ้นบัญญัติไว้นะครับ หันก่อ บัญญัติเปิ้นก็ฟังมานะครับ อันเนี้ยก็มันก็เป๋นอย่างนี้ต๋ามตี้ผมเล่าอะเนี่ย หันก่อ เปิ้นบอกว่าไอ้ค่าวก้อมแต๊ๆ เนี่ย 1 บาทเนี่ย สาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวมากอง เบาดีกองกิ๋นจิ๊กเกินเนาะ อันนี้คือค่าวก้อมแต๊ หันก่อ ถ้ามันยังบ่ชัดเตื้อ ขยายไปได้นะ 3 บาท 2 บาท 3 บาท อะหยังก็แล้ว ก็มันก็ยังเป๋น ฮ้องว่าเป๋นค่าวก้อมขยายไปนะ ค่าวก้อมอยู่ บ่ใจ้ค่าวก๋างครับ หันก่อ เนี่ย ท่านบ่าเดี่ยวเนี่ย ปุ้ม ไปฟังกำคนใต้บอกว่าเป๋นค่าวก๋างนี่ด้วย <laughs> เนี่ย หันก่อ มันจะเพี้ยนนะครับ มันจะเพี้ยนกั๋นไปหมดแล้วนะครับ หันก่อ เนี่ย หมู่เฮาจ้วยกั๋นฮักษาไว้นะ คือค่าวก้อมนะครับ ค่าวก้อมก็คือเปิ้นตัดเอามาเป๋นก้อมๆ <laughs> หันก่อ เปิ้นเลยฮ้องว่าเป๋นค่าวก้อม หันก่อ ตัดมาจากค่าวยาวเป๋นก้อมๆ หันก่อ ก็คือค่าวตี้มันบ่ครบเครื่องอะ ก็คืออันบ่มีบาทขึ้นต้น บ่มีบาทลงท้าย ครบเครื่องนั่นนะครับ หันก่อ อันนี้คือค่าวก้อม <laughs> ท่านก็ไปนึกผ่อเอาเองนะครับ ครับ ผมก็อธิบายไปนักแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอาย่อยๆ หน่อยนะ มา เปิ้นเอามาจ๊อยนะครับ ก่อนจะขึ้นอันบ้านสาวนะ ก่อนจะไปเถิงบ้านสาวล้าง สมัยก่อนเปิ้นจะมีตุ่ม <laughs> หัวคันไดนะครับ ตุ่มล้างตี๋นนะ ล้างเท้าอะ ล้างตี๋นนะ <laughs> เปิ้นก็จะล้างตี๋นขึ้นไปแล้ว ก่อนจะล้างแล้วเปิ้นก็จ๊อยนะครับ จ๊อยสักบาท 2 บาท 3 บาท ก็อย่างแล้วแต่ หันก่อ เนี่ยมันเป๋น เปิ้นฮ้องว่าจ๊อยนะ ก่อนจะจ๊อยจีบสาวนะครับ ครับ วันนี้ผมจะเอายกตั๋วอย่างก๋านจ๊อยหื้อฟังนะครับ ก๋านจ๊อยนะก็มีอยู่ มันก็ยังมีหลายลายอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าอันบ่าเดี่ยวแบ่งกั๋นมาเนี่ย ก๋านจ๊อยจังหวะโวย โวยก็ม้าย่ำไฟนะ ขลึก ขลึก ขลึกไปอย่างขลึก ขลึก ขลึก ก็เหมือนอันตี้เปิ้นฮ่ำกะโลง <laughs> ตี้เปิ้นฮ่ำกะโลง เปิ้นฮ้องว่าฮ่ำกะโลง ตี้วัดพระธาตุอันละปูนนะครับ เปิ้นก็เอาค่าวแบบไอ้วักละสี่ วักละสี่กำนั่นนะครับ วักละสี่กำนั่นไปฮ่ำกะโลงกันนะครับ เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าฮ่ำกะโลง เป๋นม้าย่ำไฟ เปิ้นฮ้องว่าฮ่ำกะโลงเนี่ย หันก่อ ก็ท่านไว้ฟังนะ อัน อันแบบนี้นะฮะ ตี้ผมแต่งมาเนี่ยเป๋นค่าวสั้นๆ เนี่ย มันเป๋นค่าวลักษณะของเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บ้านหลังบ้านหน้านะครับ เป๋นค่าวแบบอันโบราณ แบบอันตี้อันพญาพรหมนี่เปิ้นอันเขียนมาแล้วก็ หันก่อ อันนี้คือแบบเบ้าโบราณ มันบ่ใจ้อันแบบเบ้าของอันไอ้ม้าขลึกขลึกขลึกปู้นนะครับ หันก่อ ต้านก็ไปแยกแยะกั๋นหื้อถูกนะครับ ไอ้เรื่องค่าวนะ หันก่อ ค่าวของมันก็มีอยู่สองแบบนะครับ <coughs> บางตี้เปิ้นก็เน้นเอาสี่ วรรคละสี่ วรรคละสี่ หันก่อ มันเป๋นยังไง หันก่อ โบราณแต๊ๆ เปิ้นเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียวเนี่ย หันก่อ สามตั๋วเหลียวเนี่ย มัน เปิ้นบอกว่าเปิ้นจะเน้นหื้อเป๋นวรรคละ วรรคนึ่งวรรคสามเนี่ย เปิ้นจะเน้นมันเป๋นสามกำไปก่อน <laughs> หันก่อ ถ้ามันเนื้อความมันบ่ชัดแล้ว เปิ้นหื้อเน้น ก็หื้อเติมเป๋นสี่ได้ หันก่อ แล้วต้านก็ไปผ่อไอ้กลอน ไอ้ภาคกลางนะครับ ไอ้กลอนแปดตลาดน่ะ ไอ้กลอนแปดตลาดน่ะ เปิ้นว่ากลอนแปดมีแปดกำนะครับ หันก่อ ถ้ามันบ่ชัด เนื้อมันบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้ <laughs> บ่าเดี่ยวก็ขอเขียนเป๋นกลอนเก้ากั๋นหมดเลย เนี่ย มันเป๋นยังไง ไปแหกมันไปหมดเลย มันแหกไปหมดเลย มันเปิ้นฮ้องว่าแหก ครับ เอาอู้จังหวะต่อนะครับ จังหวะต๋อนแรกม้าย่ำไปนะครับ อันลดลงมาแถมหน้อยก็คือ โก่งเหียวบงนะครับ หันก่อ จังหวะโก่งเหียวบง จังหวะมันก็จะจ๊าลงมานะครับ หันก่อ ไปโก่งเหียวบง มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้ หันก่อ อันจังหวะสุดท้ายก็คือ วิงวอนนะครับ วิงวอนนี่หมายความว่าเอื้อนนะ เอื้อนไปเอื้อนมา จ๊ามันเอื้อนไปเอื้อนมา มันหิวหุยหวยนะ หันก่อ มันเป๋นยังไง อันนี้คือก๋านแบ่งจังหวะแบบโวยจ๊านะ โวยจ๊า หันก่อ แต่บางจ๋ำพวก บางพวกนะครับ บางกลุ่ม บางคนน่ะ เปิ้นก็จะแบ่งไปต๋ามแบบธรรมชาตินะครับ <laughs> ต๋ามตี้เปิ้นหันมา หันก่อ อย่างเช่นนะครับ เปิ้นฮ้องว่าป๊าวก๋วยใบเหรอ มันป๊าวก๋วยใบนะ เปิ้นก็ไปผ่อแยงผ่อต๋อนต้นมะป๊าวนะครับ <laughs> ต๋อนอันลมมันปั๊ดอะ พะเยิบ พะเยิบ พะเยิบเนี่ย เบาๆ นะ ปั๊ดเบาๆ นะ มันจะบ่แฮงนะ เปิ้นก็ฮ้องว่า โอ้ อันนี้มันป๊าวก๋วยใบ มันม่วนดี บางคนก็ไปหันนกเขามันบินโฉบลงมา หรือว่าบินขึ้นไปไหม เปิ้นฮ้องว่านกเขาเหินนี่ <laughs> บางทีก็ในกลุ่มนี้ก็โก่งเหียวบง หันไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่มันโน้ม มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวอันนั้นก็โก่งเหียวบง แล้วก็ว่าไป มันจัดแบบอันธรรมชาตินะครับ มันเป๋นอย่าง หันก่อ อันนี้ยังมีแถมหลายแบบอยู่นะ <laughs> ตี้ผม เปิ้นก็ว่ากั๋นไปนะ หันอย่างใดก็ว่ากั๋นไป อย่างนั้นมันเป๋นอย่างนั้น อันนี้คือก๋านจัดไปต๋ามธรรมชาตินะครับ หันก่อ หันก่อ ก็มันมีก๋านจัดอยู่สองแบบนะครับ ต้านก็ไปกึ๊ดกั๋นเอาเองนะครับ ต้านก็ไปอนุรักษ์กั๋นนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้ก็จะยกตั๋วอย่างจ๊อยหื้อฟังนะครับ หันก่อ ก๋านจ๊อย ก็จะมีนะ จะจ๊อยแบบอัน เอาแบบธรรมชาติก็แล้วกั๋นนะครับ อันป๊าวก๋วยใบนะครับ ป๊าวก๋วยใบนะครับ มันจะจ๊าหน่อยก็ออกไปตางวิงบอลมันนะครับ มันเป๋นยังไงฮะ มันจะเอาแบบป๊าวก๋วยใบวิงบอลนะครับ มันเป๋นยังไง ป๊าวก๋วยใบอะ ป๊าวก๋วยใบมันลักษณะของธรรมชาตินะครับ วิงบอลนี่มันเป๋นก๋านก๋ำหนดจ๊าโบยนะครับ ก็เลยป๊าวก๋วยใบวิงบอล <laughs> โอเคนะครับ ลองมา ท่านก็ลองมาฟังแล้วก็ลองเอาไปดูนะครับ มันก็จะแตกต่างกับอันโก่งเฮบงไปนักหน่อยนะครับ เห็นไหม มันก็เป๋นยังไงฮะ ก็มันก็มีความแตกต่างกั๋นไปนะครับ อันจ๊อยก็อย่างว่านะ มันอยู่ตี้จังหวะนี่มัน ทำนองเนี่ยมันคล้ายๆ กั๋นหมดนะครับ หันก่อ มันจะอยู่ตี้ มันจะแปลกไปแต่ละคนตี้มาจ๊อยเนี่ย มันสุดแล้วแต่ว่าใผจะยุกเอื้อนตรงไหนนะครับ ใผจะลวดไปตรงไหน จะยาวตรงไหน จะเอื้อน มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ มันก็เป๋นอย่างนั้น หันก่อ มันบ่เหมือนกั๋นตรงนั้นนะครับ แต่ทำนองมันเหมือนกั๋นครับ มันเหมือนกั๋นนะ หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้น ท่านก็เข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ หันก่อ วันนี้จะจ๊อยหื้อฟังนะ สักบทนะครับ หันก่อ บทสั้นๆ นะ เป๋นค่าวก้อม 5 บาทบนนะครับ <laughs> 5 บาทบน 5 บาทบน 5 บาทลุ่ม เป๋นยังไง <laughs> 5 บาทบนนี่ก็แม่นมันมีอันบาทขึ้นต้นของอันค่าวยาวเลยมา แต่มันลงต๊ายนี่มันบ่ได้ลงอันบาทจบของมัน มันบ่ได้ลงอันบาทจบของอันค่าวยาวนะครับ หันก่อ ปกติมี 5 บาทแค่นั้นนะ บางเตื้อมันก็มี 4 บาท 5 บาทก็แล้วแต่ บางทีก็ 5 บาทลุ่ม เปิ้นก็บ่มีอัน เปิ้นจะขึ้นด้วยไอ้บาทก้อมเลย หันก่อ บาทก้อม ค่าวก้อมเลย หันก่อ เปิ้นก็บ่เอาบาทขึ้นต้นใส่นะ มันก็เป๋น 5 บาทลุ่มไป หันก่อ หันก่อ ปกติแล้วค่าวอันธรรมดาแล้วเปิ้นจะจ๊อยแค่ 4 บาทนะครับ ในชุดจ๊อยของค่าวก้อมนะ <laughs> ท่านเขาไปผ่อนะ ต๋ามโบราณว่าเป๋นอย่างนั้นนะครับ ก็เฮาลองมาฟังดูนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านจ๊อยสั้นๆ นะครับ จ๊อยสั้นๆ เริ่มเย็นลง อากาศจุ่มจื้น เมฆหมอกปื้น มืดเงาดำโพ น ผ่านหน้าฮ้อน บุบุญมาโจน วิดวาวซ้ำเซิน ใจ๋ก๋ายเหี่ยวแห้ง เอลนีโญ งำเงิมมาแก้ง เกือบละลายหายลับ ลานีญาก็เข้ามาฮับ สลับม่องกั๋นไป มวลมนุษย์ บ่ควรหวั่นไหว เป๋นเรื่องน้อยธรรมชาติเจ้า เป๋นเรื่องน้อยธรรมชาติเจ้า แลนายเฮย ครับ ก็ต้านก็ลองไปฝึกกั๋นนะครับ ไอ้มาก๋านจ๊อยมันก็มี ก็แล้วแต่ลูกเล่นของใผมันนะครับ ต้านจะอันเอื้อนตรงไหน อันนั้นตรงไหนเนี่ย ต้านก็ไปลองกอยนะครับ อันไหนม่วนๆ ต้านก็เอานั่นนะครับ แต่ทำนองมันก็คล้ายๆ กั๋นอย่างอี้นะครับ ไอ้มา โอเคนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ